เหตุการณ์เมื่อ 24 ปีที่แล้วนั้น เป็นการต่อต้าน นายกรัฐมนตรี คนนอกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง และที่สำคัญที่สุดก็คือตัวละคร ที่ย้อนกลับมาเหมือนเดิม และเป็นตัวการที่สำคัญ คือนายมีชัยฤชุพันธุ์ นายมีชัยฤชุพันธุ์นั้น เป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญปี 2534 ให้กับคณะรสช.ประเด็นที่มีการหมกเม็ดกันเอาไว้ และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ร่วมกันเนี่ยนะครับในการโกงกันทั้งกระบวนการนั้น นำพาไปสู่เหตุการณ์ พฤษภา 2535 นั่นคือนายมีชัยฤชุพันธุ์ เขียนรัฐธรรมนูญเปิดช่อง ให้คนนอกสามารถเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ นายมีชัยฤชุพันธุ์พยายาม ให้หลายอย่างเกิดในรัฐธรรมนูญปี 34 เช่นการบรรจุมาตรา 27 คือมาตรา 44 ปัจจุบัน ให้รสช.สามารถใช้ กันจนถึงมีรัฐบาลใหม่เหมือนกัน แต่พศนั้นเนี่ยนะครับ ผมเป็นผู้นำนักศึกษามหาลัยรามคำแหงคนหนึ่ง ก็ฟาดฟันจนกระทั่งนายมีชัยก็ยอมถอน ไปเจรจากันถึงทำเนียบรัฐบาล แต่นายมีชัยก็ไปซ่อนดาบ มาตราถัดๆมาให้นายกรัฐมนตรีมาจากคนนอกได้ เวลาผ่านไป 24-25 ปี ปรากฏว่านายมีชัยแทนที่ว่าเอาบทเรียนกับความสูญเสียนั้น เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นมาอีก แต่กลับมาเขียนร่างรัฐธรรมนูญ ปี 2559 เนี่ย หนักยิ่งกว่าเดิม ปี 2534 เนี่ยนะครับร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นชนวนพฤษภา 35 นะ ก็บอกว่าให้ไปแก้ไขกันที่สภา นั่นตาย 40 สูญหาย 40 ความจริงก็คือตาย 80 นั่นแหละ รัฐธรรมนูญปี 50 ก็บอกว่ารับไปก่อนแก้ทีหลัง แต่พอมาปี 59 เนี่ย มันไม่มีใครกล้าพูดไง เพราะทุกคนก็แลเห็นแล้วว่ามันแก้ไขไม่ได้ แม้ว่ามีประตูให้แก้ไขแต่มันล็อกไม่รู้กี่ชั้น และไม่มีวันที่จะเป็นไปได้ ประวัติศาสตร์นี่นะครับ มันถอยย้อนมาถึง24 ปี แทนที่ว่าจะเอาบทเรียนแล้วมาทบทวนไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใหม่ แต่ปรากฏว่าการนำเสนอต่างๆนั้น ล้วนแต่เป็นการท้าทายกระบวนการประชาธิปไตยทั้งสิ้น ยิ่งอยู่ครับ ในระหว่างทาง24 ปีนั้น มีคนรักษาจุดยืนก็มี มีคนเปลี่ยนจุดยืนก็มี ผมนี่ยืนอยู่ข้างคนตาย เพราะคนตายเขาเปลี่ยนไม่ได้ แต่คนเป็นหลายคนก็เปลี่ยน แต่นั่นเนี่ยนะครับก็เป็นประวัติศาสตร์ที่จารึกกันว่า เมื่อปี 2534 2535 ใครได้พูดอะไรเอาไว้ในแผ่นดิน